เม็ดคาโนล่าพี่น้อง นี่ ที่ฉันมาถ่ายดอกให้ดูน่ะ ตอนนี้เป็นเม็ดแล้วจ้ะ <laughs> ป่าเดียวกัน ดูฟ้ามืดดู ฟ้ามืด เห็นไหม ยังไม่แห้งเลยจ้ะ ยังเขียวๆอยู่เนาะ ไม่รู้วันไหนจะแห้ง <laughs> เนี่ย มันจะมาเก็บไอ้ผักขม เดินมาดูผักขมซะแล้ว ผักไอ้ติน ห่านน่ะนะ มันยังไม่งอกนะป่าข้าวโพด มันจะชอบงอกในป่าข้าวโพดจ้ะผักขมฝรั่งเนาะผักตีนห่านจ้ะ รออีกสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งฉันก็ไม่อยู่แล้วเนาะคงสงสัยไม่ได้เก็บ ผักขมดอกปีนี้เนาะ นู่นน่ะ ยาวไปถึงป่านู่นเลยเนาะ ทางจักรยานจากตรงนั้น ฉันคือเดินขึ้นมาจากข้างล่าง เมื่อกี้เห็นเขาไถหญ้าอยู่ตรงนั้นเขายังไถไม่เสร็จเดิน <laughs> เดินตัดสวนเข้ามา เพราะว่าตรงสะพานนี่มันไม่มีทางลงทางจักรยานเนาะ จ้ะ ดอกป๊อปปี้สวยๆนี่ ปกติตำสวนเขาเขาจะปลูกไว้ ให้แมลงจ้ะแต่ว่าสวนนี่ไม่เห็นมีเลาะคางเนาะโอ้ยให้ดูต้นมันข้างในจ้ะลูก <laughs> ตอนไถจะเป็นยังไงเนาะ ดูอะ โอ้โหกินได้ไหมเม็ดนี่ <laughs> ต้องรอให้มันแห้งเนาะค่ะไปทำขนมทำน้ำมันเนาะ ทำขนม ไอ้ที่แบบเขาไปโรยเนี่ยโรยข้างนอกขนมปังเคยเห็นไหมพี่น้อง ขนมปังเยอรมันอ่ะ อู้เราใครเขาไปทำอะไร <laughs> หรือว่าไอ้พวก กวางเนาะ กวางเข้าไป โอ้เพียดู โอ้ โอ้รถมาพี่น้อง แยกรถก่อน โอเคจ้ะไปแล้วถ่ายให้ดูเฉยๆว่าต้นดอกกับต้น นั่นไม่เหมือนกันเนาะ นี่ต้นนี่เป็นเม็ดโอเคจ้าสวัสดีจ้า